สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ สาม เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับวันนี้พามาชมนะครับ Power Amp นะครับของว่าเทคครับ พี่น้องครับ ว่าเทครุ่น รุ่นนี้เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ สภาพสวยครับใหม่กิ๊กนะครับ ราคานี่นะครับ ไม่แพงนะครับอย่างที่คิดนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทสภาพสวยครับพี่น้อง สภาพสวยนะครับใหม่เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ชอบคอวาเทคนะครับ จัดเลยนะครับตัวนี้นะครับ ราคา อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับวาเทคนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ สภาพสวยนะครับ สนใจโทรเลยนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ชอบตัวไหนนะครับชิ้นไหนนะครับหรือว่า ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ สภาพก็สวยนะครับมีทั้งหมดสิบกว่าแท่นนะครับสิบห้าแท่นนะครับ ห้าพัน อาร์ เอส ที่นี่นะครับราคา สองหมื่น สี่พัน นะครับ สองหมื่นสี่พัน นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับ หรือว่าจะเป็นโมดนะครับ ของโมดนะครับอของโมดตัวนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน แปดร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย บาทของโมดนะครับรุ่น วีพันนะครับตัวนี้มันสเปคเดียวกันกับรุ่น พี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ พี เอ็ม สิบ นะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ หรือว่าจะเป็น สามพันหกร้อย นะครับ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับเอานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ ไอ หกพัน นะครับ ไอ หกพัน นะครับ สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆนะครับ เดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะครับ ไอ หกพัน นะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับ พี เอ็ก เอ็ม สิบ นะครับ X นะครับรุ่นนี้ล่าสุดนะครับ พี เอ็ก เอ็ม สิบ ล่าสุดตัวนี้อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ แปดพันแปดร้อย บาทสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดสวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าใหม่กิ๊กเลยนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ้าวนะแปดพันแปดร้อย บาทนะครับขออภัยนะครับ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ เอส เอ อี นะครับ เอส เอ อี นะครับ พี เอ็ก เอ็ม สิบ นะครับอืม X นะครับมี X ด้วยนะครับ สภาพใหม่นะครับสภาพใหม่เลยนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับถ้าท่านสนใจนะครับราคานี้จับต้องได้แน่นอนนะครับชัวร์สวยนะครับหรือว่าจะเป็นวอล์กนะครับวอล์กตัวนี้วอล์กนะครับ อ่าวอล์ก วอล์ก วี สิบห้า นี่นะครับวอล์กนะครับ วี สิบห้า นะครับราคาตัวนี้นะครับขับเบสได้ข้างละสี่นะครับข้างละสี่สบายนะครับตัวนี้วอล์กนะครับ อ่าเบสสิบแปดข้างละสี่ได้สบายนะครับวอล์ก วี สิบห้า นี้นะครับ โอ้โหเสียงสุดยอดนะครับเล็กจิ๋วแต่ เจ๋งนะครับจิ๋วแต่เจ๋งนะครับสุดยอดนะครับตัวนี้นะครับ วี สิบห้า Vox วี สิบห้า ราคาบ้านๆครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่งฟรีนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอ ไอ ห้าพัน นะครับ ไซเบอร์ สิบสี่ ดี นะครับเอาไซเบอร์ สิบสี่ ดี สองหมื่นสี่พัน บาทเอา นะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับด้วยดี ไซเบอร์เก้าดีนะครับราคา สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับจุร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ สนใจโทรได้นะครับ ออยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ นะครับหรือว่าจะเป็นทาดาทาดาโปรแปดนี่นะครับทาดาโปรแปดนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับมีมีสิบกว่าแท่นนะครับสำหรับท่านที่ ราคาอยู่ที่ นะครับ เก้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าใหม่ครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ้าวนะครับ วาเทค ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ สองพันสี่ นะครับ อ้าวนะครับ วาเทค ห้าพัน อาร์ เอส สองหมื่นสี่พัน ครับ ตัวนี้นะครับ วาเทค สามพันหก วี แซด นะครับ สามพันหก วี แซด นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่านะครับสนใจโทรสอบถามได้หรือว่าจะเป็นบอสเทคนะครับ บอสเทค สองพันสี่ วี แซด นะครับ สองพันสี่ วี แซด มีอยู่สามแท่นนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเอานะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับ ซี เอช เอ็ม นะครับ สี่พัน นะครับ ซี เอช เอ็ม สี่พัน แล้วก็ ซี เอช เอ็น ห้าพัน นะ สี่พัน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ ซี เอช เอ็ม ห้าพัน นี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอเดอร์นะครับ พี่น้องสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นของ นี่เลยนะครับ ช่างที่ขอนแก่นนะครับ ราคา หมื่นสามพัน นะครับแรงๆนะครับตัวนี้นะครับแรงนะครับขับเบส ยี่สิบเอ็ดได้ข้างละสามเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาบ้านๆนะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท นะครับแรงมากนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว สี่พัน นะครับตัว สี่พัน นะครับ อ้าวนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอเดอร์นะครับราคาบ้านๆนะครับ แปดพันห้าร้อย ตัว สี่พัน นะครับ แปดพันห้าร้อย ตัว เก้าพัน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าจะเป็น ไม้นะครับของ นี่นะครับ ไม้ลอยนะครับ ดูนะครับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเด้อพี่น้อง อสนใจหรือว่า power เล็กๆนะครับ power เล็กๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ สี่พันสองร้อย บาทเอาไปขับมอนิเตอร์ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแรงนะครับขับเบสได้นะครับตัวนี้ขับเบสได้ สี่พันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทตัวเล็กนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เอ็กซ์ แอล สองพัน อ้าว สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็มาเป็น วาเทค สามพันหกร้อย วี แซด นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่าจะเป็น ดี เทค ตัวนี้นะครับ ดี เทค ตัวนี้นะครับ ตัวสองรุ่น สองพันสี่ นะครับ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ อ้าว สองพันสี่ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท โทษทีนะครับ Modify สามพันหก วี แซด นะครับ ตัวนี้ Mark ทู นี่ครับ สภาพสวยนะครับ เดิมๆนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว สี่ Channel นะครับของ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ สี่ Channel ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับอ้าว นะครับ สนใจโทรสอบถามได้หรือว่ามิกนะครับอันโต้นะครับ อันโต้ ตัวนี้ หกพัน บาทครับมิกตัวนี้ หกพัน บาทนะครับ นะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นนะครับนี่ เลยนะครับ ตู้กีตาร์ตู้กีตาร์นะครับ ตู้กีตาร์นี่ หกพันห้าร้อย บาทนะเอ้ยครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ วาเทค ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ มีอยู่สิบกว่าแท่นนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นโปรยูโรเทคตัวนี้ สองพันสอง นะครับโปรยูโรเทคนะครับ สองพันสอง แอล สองพันสี่ อยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทครับ แอล สองพันสี่ นะครับ อ้าวสนใจโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็นชุดนี้นะครับของ Yamaha นะครับ ชุด Yamaha นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ Yamaha ตัวนี้นะครับ ห้าหนึ่งสองนะครับห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองนะครับ สภาพสวยนะครับ ราคา เฉพาะ power mix นี้ครับเฉพาะ power mix ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ อันนี้ หกพัน บาทครับ ตัวละ หกพัน บาทของ Yamaha แท้นะครับ หกพัน บาท สิบสอง นิ้วนะครับ หกพัน บาทนะครับ คู่นี้หมื่น หมื่น หมื่นสองนะครับ หกพัน บาทนะครับ ส่งฟรีครับ Yamaha แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ตัวนี้หมื่น สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท Yamaha แท้นะครับ เอฟเฟกต์ ในตัวเสียงแจ่มๆเลยนะครับ อ่านะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับของ นี่เลยครับ เอ็น พี อี สี่พันแปด นะครับ เอ็น พี อี สี่พันแปด แล้วก็ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันแปด เอาราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับจุดนี้ครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่านะครับแล้วก็มาเป็น ปลั๊กโหลดนะครับปลั๊กโหลดตัวนี้ พร้อม rack นะครับสวยๆมีฝาพร้อมนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ ราคา อยู่ที่ สี่พัน ห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งครับ มีสายให้พร้อมนะครับข้างหลังนะครับสายเสียบจุ๊บเสียบ ดูด้านหลังนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ นะครับสนใจตัวไหนนะครับสอบถามได้มาได้นะครับเอฟเฟกนะครับ อ่านะครับ power มีหลายรุ่นนะครับ อ่านะครับ ดอกลำโพงนะครับอ้าวสิบสอง สามร้อยเอสดอกละพันนะครับสิบห้านะครับดอกละพันสี่ร้อยบาทนะครับ หรือว่าจะเป็นของถ้ำนะครับถ้ำดอกถ้ำสิบแปดนิ้วนะครับ มีทั้งหมดแปดดอกนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งฟรีนะครับส่งฟรีครับอ้าวนะครับ หรือว่าจะเป็น ดอกสิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อ Challenger หกห้าศูนย์หรือว่าจะเป็นนี่นะครับ อ้าวนะครับสนใจโทรสอบถามได้อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้พวกตู้นี้ครับมีนะครับหรือว่าตู้ rack นะครับ rack นะครับ rack ใส่ power amp นะครับ ห้าพัน อาร์ เอส ตัวนี้ จัดไป ตัวละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย บาทท่านที่สนใจนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับส่งฟรีส่งฟรีนะครับ นะครับสนใจพวกตู้นะครับตู้ บี วี ช่างน็อตนะครับ Eco ของ อีทนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับ นี่เลยนะครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับหรือ เอ เจ บี พันนะครับดอกเดิมๆครับ ดอกเดิมๆ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ หรือว่าจะเป็น ตู้เปล่ารุ่นพวกนี้นะครับ ตู้อันนี้ Modify สูตร Modify นะครับสูตร Modify สิบแปด นิ้วครับอันนี้ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับตะแกรงเหล็กปั๊มนะครับ แล้วก็ ขอบเหล็กนะครับอย่างสวยงามนะครับ ดูนะครับขอบเหล็กนะครับสวยงามครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ Modify นะครับมีทั้งหมดแปดใบนะครับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอ นะครับ อ่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวพาไปเดินชมนะครับ ค้านะครับ อ่าดอกจิ๊บนะครับอ่าจิ๊บนะครับ ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ของจิ๊บนะครับสองหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์มีอยู่หกดอกนะครับ สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับของ นี่เลยนะครับของ Soundtech นะครับ Soundtech นะครับยี่สิบเอ็ด นิ้ว ดอกเดิมๆนะครับ ดอกละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า สองพันเก้าร้อย บาทนะครับดอกละ สองพัน กว่าบาทนะครับดอกยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับของ Soundtech นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอก Audio D-Voice นะครับหรือว่าจะดอกอื่นๆนะครับราคาบ้านๆนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ นะครับ มีให้ท่านได้เลือกนะครับหรือว่าจะเป็น mix นะครับ หรือว่าจะเป็นดอกคู่นะครับตู้คู่นะครับตู้คู่รุ่นนี้นะครับ อ่านะครับ ของ นี่เลยนะครับตู้ดอกคู่นะครับ ของไพศาลนะครับ ไพศาลนะครับ ดูครับ เป็นปากฮอนโหลดนะครับ ใบรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีทั้งหมดแปดใบนะครับ หรือว่าจะเป็นแหลกนะครับ แหลกราคาถูกๆนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ตู้ M Audio นะครับตู้เบส M Audio นะครับราคา สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สองพัน บาท นะครับเสียงเบสแน่นแน่นอนครับ บี วี ครับเป็น บี วี ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านพิเนตรออดิโอขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ